คลิปนี้ก็เป็นคลิปแจกรหัสนะครับผมก็ มีน้องคนหนึงฝากผมมานะครับว่า เอ่อให้แจก คนดูนะครับผมโอเคก็เป็นรหัสนี้นะครับเป็นรอเวลแปดสิบสามนะครับผมแล้วก็มี Snake Man เวลหกสิบนะครับสำหรับใครที่ไม่มีรหัสเล่นนะครับผมก็ มารับไปนะครับโอเค ก็ผมขอละใครที่ได้รหัสนี้ไปอย่าเอาไป ไม่รู้ดิโอเค แล้วแต่ครับผม โอเครหัสนี้นะครับผมอยากจะแจกคนที่เอ่อไม่มีรหัสเล่นจริงๆครับผมคนที่แบบจะเอาไปแล้วจะเอาไปขายเนี่ยผมไม่ค่อยอยากแจกนะครับผมโอเคผมอยากให้คนที่ไม่มีจริงๆนะครับ โอเค ก็กติกาง่ายๆครับผมก็แค่ เอ่อกติกาง่ายๆครับก็แค่พิมพ์บอกมาครับว่าคุณชอบตัวละครอะไรมากที่สุดในเรื่องวันพีซนะครับผมพร้อมกับเหตุผลนะครับผม โอเคแล้วก็ เอ่อต่อมาครับให้ลง ให้พิมพ์มานะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผม หรือว่าอยากให้รีวิวตัวละครอะไรนั่นเองนะครับโอเคครับส่วนข้อที่สามนะครับให้คุณลงชื่อ Facebook เอาไว้นะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายครับข้อที่สี่ข้อนี้จริงจังครับผมชอบตัวละครผู้หญิงตัวไหนมากที่สุดในวันพีซนะครับผมแล้วก็บอกเหตุผลมาด้วย นะครับผม แบบอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแบบลอง อธิบายเออเดี๋ยวผมจะแบบสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไงข้อที่หนึ่งบอกตัวละครที่ชอบพร้อมเหตุผลใช่ไหมสมมติว่าผมเนี่ยชอบซาโบ้เว้ยผมก็จะบอกว่าเออ ผมชอบซาโบ้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นคนที่หล่อเท่แล้วก็มีพลังสุดเทพนะครับผมก็แค่นี้ก็ แล้วก็ต่อมาคุณก็แค่ลงชื่อ Facebook เอาไว้นะครับผมแล้วก็อันต่อมาครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรผมก็จะลงว่าอยากแบบอยากให้ทำสุ่มกาชาเนี่ยแบบเนี้ยก็แค่ก็ได้แล้วเนี่ยข้อที่สามได้แล้วส่วนข้อสุดท้ายครับข้อที่สี่ ชอบตัวละครผู้หญิงตัวไหนในวันพีซทำไม อย่างผมชอบคิคุเนี่ยผมก็จะบอกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่สวยแค่เนี้ยแค่เนี้ยก็ก็แบบได้รับเลือกแล้วอะครับผมโอเคก็ กดง่ายๆนะครับผม กดง่ายๆมีแค่สี่ข้อนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็ใต้ description นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมประกาศรางวัลนะครับผมตอนเวลา เอ่อเก้าโมงสี่สิบห้าพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เก้าโมงสี่สิบห้าตอนเช้านะครับเอ่อประกาศรางวัลนะครับ ก็ ถ้าเกิดเหตุผลที่ผมถูกใจที่สุดนะครับผมจะเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบตัวละครผู้หญิงตัวนั้นแล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมถึงชอบตัวละครตัวนั้นนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ถ้าผมถูกใจผมก็จะเอาคนนั้นแต่ถ้าเกิดผมถ้าผมถูกใจทุกอันนะครับผมก็จะใช้แบบจับฉลากเอานะครับผมโอเคก็คลิปนี้ไปไปแล้วครับผมแค่มาแจ้งข่าวอยากให้ทุกคนได้รับรหัสนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นคนที่แบบไม่มีจริงๆนะครับ รหัสนี้ถามว่าปั้นต่อได้ไหมปั้นได้สบายๆครับผมปั้นแบบ เอารอสเน็กแมนเอ่อแฟรงกี้โชกุน เนี่ยเอ่อเคียวชิโร่ได้เนี่ย คีคุก็ได้เนี่ยลูฟี่เนี่ยได้ไปได้ไกลเลยครับผมรหัสนี้ถ้าปั้นนะโอเคแต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปแจกไปขายไปแลกเนี่ย ก็แล้วแต่ครับผม แต่ว่าผมอยากให้คนที่ไม่มีจริงๆนะครับ โอเคก็คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม เจอกันพรุ่งนี้ประกาศผลรางวัลนะครับผม แต่ว่าจะเข้ารหัสได้ตอนเอ่อบ่ายสามโมงนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เกมปิดเซิร์ฟนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะฮะ โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ